สวัสดีค่ะ วันนี้พามาบุกถึงชั้นเจ็ดนะคะ อันนี้ยังเป็นครัวเก่า ต่อไปเราจะทำครัวใหม่ จะปิดประตูก่อน เพราะว่าจริงๆค่อนข้างจะร้อนนิดนึง อยู่ข้างบนชั้นเจ็ด เราจะมีครัวใหม่สำเร็จรูปมาจากอิตาลี อีกหน่อยเจ้เล้งจะเป็นผู้นำเข้านะคะ แต่ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ อันนี้มาครัวเก่าชั้นเจ็ดนะคะ เจ้เล้งเป็นคนชอบตกแต่งบ้าน ชอบซื้ออุปกรณ์ ชอบซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า วันนี้นะคะพามาชั้นเจ็ดดู สิ่งแรกนะให้ดูตู้เย็นเจ้เล้งก่อน ไม่ได้มีใบเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ นั่นไม่ใช่เพิ่งแน่น แน่นอย่างนี้ตลอดนะคะ มีของหมดไปเก่าไปใหม่ก็มาเยอะมากนะคะ มีทุกอย่างที่ขวางหน้าหมด แล้วก็อุปกรณ์ครัวเห็นไหมฮะ จะมีทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ครัว เตาแก๊สก็มีหลายรูปแบบไปไหนเจอก็ซื้อพวกนี้เป็นแบบเตาแก๊สปิ้งย่างโดยเฉพาะเวลาจะไปปิกนิกนะคะ ส่วนนี้ก็เห็นไหมหม้อบดเจ้เล้งก็มีอย่างดีฟิลิปเขาขายถูกๆ ก็ซื้อบ้างแต่จริงๆของถูกไม่ดีต้องซื้อของจริงๆนะ ก็ต้องซื้อของดีมีคุณภาพเวลาบดเนี่ย ความละเอียดกับความอร่อยของหมูจะไม่เหมือนกันเพราะใบมีดมันต่างกัน ไม่กี่ร้อยก็ซื้อแต่ใช้ไม่ค่อยได้เด็กไม่ใช้ เครื่องปิ้งเครื่องย่างมีหมดเห็นไหมฮะหม้อเครื่องบดหม้อถนอมอาหารที่ปิ้งขนมปังเนี่ย เจ้เล้งมีอุปกรณ์ครัวอย่าว่าแต่ธรรมดาแม้แต่ไฟฟ้าถ้วยชามพวกนี้สำหรับใส่ให้อุ่นกินได้แล้วกินได้ ไม่ใช่ตู้เย็นเดียวมีตู้เย็นหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ข้างบนนะคะมีสองตู้เย็นก็ไม่ค่อยพอข้างล่างยังมีอีกหนึ่งตู้เย็นทั้งหมดตู้เย็นสามตู้เย็นที่ใส่กับข้าวนี่ค่ะ เต็มหมดทุกตู้นะคะ เป็นคนช่างซื้อแล้วก็บังเอิญ เวลามีคนมาบ้านเนี่ย จะมาทานข้าวบอกล่วงหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะผลิตอาหารออกมาให้ได้เลย เพราะทุกอย่างเราเตรียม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 เครื่องไว้หมด อย่างวันนี้ทำของที่ยากมากเลย จริงๆอาจจะง่ายสำหรับคนอื่น แต่บ้านเจ้เล้งการจะกินมะระยัดไส้เนี่ยเป็นเรื่องวุ่นวายมากเลย เพราะเจ้เล้งเป็นคนไม่อร่อยไม่อยากทำแล้วก็ทำไม่เหมือนคนอื่น วันนี้มะระดิบเราไม่ได้เหลือไว้เลย สาเหตุเพราะว่ากว่าจะต้มกินได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก เจ๊เล้งใช้วิธีง่ายๆต้มแบบอร่อยย่นเวลานะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ต้องต้มให้นิ่มอย่างนี้เห็นไหมคะ น้ำที่ต้มเนี่ย เราไม่ได้ใส่แค่กระดูกเล้ง ถามว่าแล้วกระดูกเล้งเยอะๆอย่างนี้มาจริงๆเนี่ยเจ๊เล้งซื้อร้านเขียงใหญ่เขาก็จะมีเนื้อเนี่ยติดกระดูกเยอะมากเลย ถ้าเราซื้อเขียงเล็กนะคะ เนื้อพวกนี้ไม่เหลือหรอก บางทีก็ให้ลูกน้องแทะ บางทีอารมณ์ดีขึ้นมาก็แกะ ก็มาทำโจ๊กไว้กินโจ๊กนะคะ เอาพวกเนื้อพวกนี้ไว้กินโจ๊กเนี่ยค่ะ นี่กระดูกเล้งเห็นไหมคะ มีเนื้อเนื้อทั้งนั้นแหละค่ะ เราต้มจนเนี่ยกระดูกนิ่มงี้ ไม่ได้ใส่กระดูกอย่างเดียวยังใส่กระเทียม รากผักชีนะคะเฉพาะน้ำก่อน รากผักชีแล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกแพงมากเลยใช่ไหมทุกคนอุ้ยใส่ปลาหมึกแพง เวลาเจ้เล้งไหว้เจ้าก็จะมีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกจริงๆ เวลาไหว้เจ้าเราก็ไม่ให้เด็กกินเอาเก็บขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับมาต้มน้ำแกงเนี่ยค่ะหมูเห็นไหมคะเนื้อเนื้อกระดูกติดมาเป็นชิ้นๆเนี่ยอร่อยมากเลยเนื้อตรงนี้ลูกน้องเจ้เล้งชอบมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย เกี่ยวละอ่าขาไปหน่อยเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ขนาดต้มมะระเปื่อยออกมาเลยเห็นไหมคะเนี่ย เกี่ยวนิดนึงยังหลุดออกมาเลย เนี่ยค่ะ กระดูกเยอะไหมก็สองโลสองโลก็ร้อยบาทไปซื้อเขากินนะคะเจ้เล้งกินไม่ค่อยได้มะระที่เวลาซื้อเขาสาเหตุเพราะว่า เขาต้มให้สวยแต่ไม่ได้ต้มให้ น้ำซุปเข้าไปในมะระ นี่ค่ะ จริงๆเอ่อในตัวมะระยัดไส้เนี่ย เห็นไหมเนื้อเยอะมากเนี่ยเห็นไหมเนื้อเป็นก้อนๆเลย แล้วเนื้อพวกนี้เป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดเวลามากินเปล่าๆเด็กบ้านเจ้เล้งชอบ นี่ค่ะนี่คือต้มจริงๆของเราจะนิ่มอย่างนี้ คือจริงๆถ้าต้มกลางคืนมันจะดีตรงไหนไหมฮะเจ้เล้งก็เคี่ยวน้ำซุปไว้ก่อน น้ำซุปเวลาต้มเราก็จะใส่กระเทียมเม็ดใหญ่บุบเอา บุบบุบหน่อยแล้วก็รากผักชี แล้วก็ นี่ค่ะปลาหมึกจะหั่นแบบนี้แล้วต้มน้ำแกง น้ำแกงใส่อะไรบ้างเราก็จะใส่ผงซุปหน่อยนึงใส่เกลือหน่อยนึงใส่รากเอ่อใส่น้ำตาลหน่อยนึงพริกไทย พริกไทยเราตำเองนะคะพวกเนี้ยตำเองพริกไทยนี้ไม่ได้ซื้อเมืองไทยวันนั้นไปพม่าเจอพริกไทยพม่าถูกกว่าตั้งเยอะโลละร้อยห้าสิบเองแล้วแก่แล้วหอมมากพริกไทยเมืองไทยเดี๋ยวนี้ไม่หอมเลยมันไม่แก่เขาก็เด็ดมาเพราะคงขึ้นไม่ทันนะคะเรื่องไปพม่าเลยเดี๋ยวนี้สั่งเด็กพม่าซื้อมาทีสองสามโลมาเก็บไว้ซอส มาสเตอร์นี่ใส่ น้ำมันหอยอ่าหยิบน้ำมันหอยมาหน่อยเราก็จะมีน้ำมันหอยน้ำมันหอยมา ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะเอาน้ำมันหอยเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันหอยไว้ใช้อะไรน้ำมันหอยไม่ได้ใส่ในน้ำแต่ซอสนี่จะใส่ลงไปในน้ำหน่อยหนึ่งที่สำคัญเวลาเจ้เล้งต้มพวกนี้ทำไมถึงอร่อยนี่น้ำมันหอยบ้านเจ้เล้งนำเข้าเองจากเมืองจีนเจ็ดสิบบาทเองนะคะขวดนี้ทำอะไรก็อร่อยแต่อย่าใส่เยอะนะคะของเขาข้นเจ๊เล้งนี่ต้องผสมน้ำหน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ เราจะผสมน้ำหน่อยหนึ่งเราเราจะไม่ทำข้นๆเพราะว่า ของเขาเข้มข้น แล้วเค็ม ผงซุป ผักก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราไปอเมริกาหรือไปฝั่งยุโรปเจอแม็กกี้ก็ซื้อห่อมาเลยนะคะโอ้หายากมากอันนี้ก็อร่อยแต่แพงมากที่มาถึงเมืองไทยจะต้องขายขวดละเจ็ดร้อยนะคะก็ไม่ค่อยมีด้วย ก็ที่สำคัญอร่อยสุดของเราคืออะไรไหมฮะ ใส่เหล้าอันนี้ไม่ใช่เหล้าอันนี้นะคะเหล้าจริงๆอันนี้แพงมากเป็นแสนอันนี้เป็นเหล้าจากเมืองจีนที่เขาดองมาให้เป็นเหล้าสำหรับเวลากินแล้วบำรุงผิวเจ้เล้งรู้หรือว่าเจ้เล้งใช้เหล้าอันเนี้ยทำกับข้าวนะคะ ผัดผักเจ้เล้งใส่ทำไม่นี่ใส่ไหมใส่ อร่อยมากเลยทำไมรู้ไหมฮะหมักหมู เนี่ยค่ะ เมื่อคืนก็เลยเหลือหมูให้ดูหน่อยเพราะว่าข้าวมะระเหลือเดี๋ยวมันไม่เข้าเนื้อก็เลยเหลือเครื่องหมักหมักหมูเดี๋ยวรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะใส่วุ้นเส้นหน่อยนึงแต่ตัวรุ่นแม่เจ้เล้งทำเขาจะไม่ใส่วุ้นเส้นนะคะรุ่นแม่เจ้เล้งทำจะสับเอ เห็ดหอมใส่หน่อยลูกลูกๆบ้านเจ้เล้งไม่ค่อยกินเห็ดหอมกันเจ้เล้งก็เลยใส่วุ้นเส้นแต่ใส่นิดเดียวให้กล้อมแกล้มมีกรุบกรับจะได้ไม่เนื้อหมูเยอะเวลายัด ยัดไส้ จำไว้อย่ายัดล้น เพราะจริงๆไม่รู้สิแต่บ้านอื่นเจ้เล้งไม่รู้บ้านเจ้เล้งไม่ค่อยกินไส้ พอทำออกมานะคะ กินแต่มะระ เหลือไส้เจ้เล้งก็จะเอาไส้น้อยๆนั่นเยอะ ไส้ทำยังไง ก็จะมีเอ้วุ้นเส้นเจ้เล้งก็ตัดตัดตัด เวลาตำกระเทียมสำหรับจะมายัดไส้มีพริกไทยกระเทียมรากผักชี กระเทียมเนี่ยนะคะใช้เม็ดเล็กตำหมักหมูถ้าต้มน้ำซุปต้องเม็ดใหญ่ถ้าใช้เม็ดใหญ่ทำกับข้าวที่มาหมักหรือมาเจียวกระเทียมมันจะไม่หอม แล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเวลาซื้อนะคะเดี๋ยวนี้เจ้เล้งแนะนำเรามันมีตัวใหญ่ๆโลละสองพัน ซื้อตัวเล็กๆพันสี่กลับมาถึงบ้านเน่าอีกคือของไม่ดีซื้อตัวใหญ่ไปเลยโอ้ยนี่นิดเดียวหยิบมานิดนึงชามเบ้อเร่อเลยตกใจเวลาตำฟูมาก นะคะแล้วอร่อยคือมันไม่เค็มตัวเล็กๆมีแต่เปลือกนะคะก็ไม่ได้ถูกกว่าเยอะสรุปเจ้เล้งรู้แล้วซื้อ สองพัน นั่นคือถูกต้องที่สุดวันนั้นไปเจ้าพ่อเกาะสีชังแถวนั้นเขาทำขายตัวใหญ่ท่านเจ้เล้งซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้เอ่อเอ่อผักชีตรงไหนซื้อเวลาซื้อรากผักชีมันจะมีส่วนเหลือออกมายาวๆเจ้เล้งก็ตัด เอาต้นผักชีตอนนี้ผักชีซื้อรากผักชีโลห้าร้อยนะคะแต่บ้านเจ้เล้งกินรากผักชีเยอะก็จะเอาเนี่ยค่ะเอานี่ตำรากผักชีเอ่อรากรากผักชีตำ แล้วก็วุ้นเส้นตัดเล็กๆเอ่อ กุ้งแห้ง แล้วก็ผักชีหั่นฝอยก้านผักชีหั่นฝอย มาหมักกันหมูอันนี้เวลาหมักใส่อะไรบ้างใส่ผงซุปหน่อยนึงใส่น้ำตาลหน่อยนึงใส่เกลือหน่อยนึงใส่น้ำมันหอยหน่อยใส่ซอสมาสเตอร์หน่อยแค่นี้ค่ะออกแป้งมัน แป้งมันเสร็จแล้วเจ้เล้งแนะนำเจ้เล้งจะใส่เหล้าลงไปหมักจริงๆเขาต้องใส่น้ำหมักนะพอใส่แป้งมันต้องใส่น้ำหมักผสมลงไปหน่อยหมูมันจะได้ไม่แข็งเพราะถ้าใส่แต่แป้งเนี่ยหมูมันเหนียวแล้วแน่นไปแต่ถ้าเราเติมน้ำนิดจะดีแต่เรามีเหล้าอย่างดีเราไม่ใส่น้ำเราก็ใส่เหล้าเนี่ยค่ะผสมเข้าไปเจ้เล้งเองต้มมะระนึกได้ยังไงต้มกลางคืนอะไรคนถามดีมากเลยต้มกระดูกเตรียมไว้ก่อนแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำอย่างที่ว่าเนี่ยตามเนี่ยนะคะถามว่าต้องหาซื้อไหมไม่ต้องบ้านเจ้เล้งนะชอบเก็บซื้อพวกนี้เรามีอยู่แล้วอะเราก็เติมนู่นนิดนี่หน่อยไม่ต้องซื้อเลยกระเทียมเจ้เล้งมีเป็นกระสอบกระสอบชอบนะคะบังเอิญเป็นนอร์เมนี่นำกระเทียมเข้าอยู่ก็มีของพวกนี้เยอะแยะไปหมด เวลาหมักเห็นไหมนั่นนี่หมูที่หมักไว้ มีวุ้นเส้นนิดหน่อยมีกุ้งแห้งเห็นไหมฮะรากผักชีนี่ผักชีหน่อยนึงจะเห็นเนี่ยกระเทียม หมูนี่ก็อร่อยหมูนี่กินไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเจ้เล้งจะผัดมะระใส่วุ้นเส้นกับหมูอันนี้อร่อยมากเลยวันนั้นไปกินที่เพชรบุรีร้านแดงบางควายมีด้วยนะแดงบางควายมีจริงๆอยู่เพชรบุรีผัดมะระใส่วุ้นเส้นโอ้โหอร่อยที่สุดในโลกใส่ไข่ใส่หมูเกี่ยวกับมะระนี่อร่อยจังเลยทำไมผัดนี่อร่อยเออแบบชาวบ้านเขาผัดก็เจ้เล้งชอบกินของประหลาดประหลาดนะฮะไปไหนก็ของประหลาดเนี่ยชอบมากเลยถ้าอร่อยก็ทำไมต้มกลางคืนอ่ะพูดเลยไปต้มกลางวันต้องใช้เวลาห้าชั่วโมงไฟอ่อนๆแบบเนี้ยต้มกลางคืนพอต้มปั๊บเดือดสักครู่หนึ่งปิดฝาเลยพรุ่งนี้เช้าความร้อนมันกระแทกไว้ โอ้โหมาต้มอีกแป๊บเดียวเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่งอุ่นเดี๋ยวนี้เองดูมะระในหม้อเจ้เล้งเดี๋ยวจะตักให้ดูในชามนะคะ ชาม นี่คือสูตรสำเร็จเพราะว่าถ้าต้มเดี๋ยวนี้ให้เห็นมันไม่เห็นทีนี้เวลาเราไปซื้อเนี่ยสังเกตไหมมะระสวยมากเลยเขียวๆแข็งๆกินไม่ได้ไม่เคยกินได้เลยมะระยัดไส้ของพวกนั้นเจ๊เล้งไม่เคยกินได้จริงๆเพราะ มันไม่เข้าเนื้อเนี่ยหามะระเข้าเนื้อเลยเห็นไหมคะแนะนำเลยนะคะ สามตัวเนี่ยต้องซื้อ ผงซุปจะมีเห็ดมีผักมีปลา นะคะทำไข่ตุ๋นอร่อยมากต้มน้ำซุปทุกอย่างอร่อยมากมังสวิรัติก็กินได้กินเจก็กินได้แล้วอร่อยอย่าไปซื้อผงชูรสไอ้ที่มาเลขายไม่ได้กินแล้วคอแห้งนะคะและน้ำมันหอยนี่ตัวนี้กินเจได้สีเขียวนะคะ นี่เค็มน้อยถ้าสีแดงเค็มเยอะแล้วตัวสีเขียวกินเจได้ทำจากหอยนางรม อันนี้ซอสมาสเตอร์จริงๆแล้วก็มีหลายซอสนี่ก็มีทุกซอสนะคะเจ้เล้งเป็นคนชอบทำกับข้าว นี่ซอสนี่ก็อร่อยซอสนี่ทำจากเนื้อปลาโดยตรงๆหอมมากทางนู้นเขาเรียกน้ำปลาเขาแต่เราก็ไม่ใช่น้ำปลาเราหรอกเรารู้นะคะอุปกรณ์ครัวเนี่ยเจ้เล้งมีทุกชนิดแม้แต่หม้อหุงข้าวอันนี้ เกือบ สองหมื่น บาท ทำไมถึงแพง หม้อหุงข้าวอันนี้เวลาหุงข้าวเนี่ยคุณหุงข้าวกล้องกับข้าวหอมมะลิรวมกัน เสร็จแล้วมันจะสุกเท่ากัน ถ้าเราหุงหม้อธรรมดาที่เราซื้อหุงข้าวจะแข็งกับนิ่มแข็งกับนิ่มหม้อนี้จะสุกเท่ากันค่ะเนี่ยค่ะ เวลาสุกมาข้าวสวยมากเลยนะคะวันนี้กินข้าวขาวบางวันก็กินข้าวดำบางวันก็กินข้าวขาวเดี๋ยวปีนี้เราจะมีโปรโมชั่นนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสิบกันยาทุกอย่างในราคานี้แต่ซื้อสามชิ้นแถมชิ้นหนึ่งแถมทันทีเลยโดยที่ไม่ได้ขึ้นราคาราคาปกติที่ขายตรงนี้เลยค่ะนะคะปีนี้เราเริ่มตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสิบกันยาบอกไว้ก่อนเนี่ยพอบอกเสร็จลูกค้าบอกอุ้ยงั้นไปซื้อเดือนกันยาดีกว่าก็ต้องใช้ก็มาซื้อก่อนทุกอย่างไม่ว่ายาโกกหรืออะไรบ้านเจ้เล้งมีขายยาโกกดีๆใหม่ๆสมัยใหม่ก็สามแถมหนึ่งเหมือนกันบริการทำฟรีแต่ช่วงที่มีงานอาจจะหยุดทำสิบเอ็ดวันนะคะแล้วก็มาซื้อของกันละกันหรืออาจจะทำก็ได้เพราะว่าเที่ยวนี้ช่างทำผมคนนี้ไม่ชอบขายของชอบทำผมก็อาจจะวันโปรโมชั่นก็ยังมีทำผมนะคะปีนี้ลองมานะคะโปรโมชั่นสามสิบเอ็ดสิงหาถึงสิบกันยาทุกอย่างในร้านเจ้เล้งสามแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งและยังมีการจับฉลากได้รางวัลได้ของขวัญเอาของส่วนตัวเจ้เล้งมาให้ก็คือมีตั๋วเครื่องบินปีที่แล้วแจกตั๋วเครื่องบินไปยุโรปแปดใบนะคะปีนี้ยังไม่รู้กี่ใบกำลังหาอยู่นะคะก็ขอให้ทุกท่านที่ดูเจ้เล้งอย่ารำคาญนะคะมาวันละนิดจิตแจ่มใสตอดนิดตอดหน่อยให้ท่านอย่าลืมเจ้เล้งยังไงก็มาอุดหนุนร้านเจ้เล้งนะคะร้านเจ้เล้งก็ยังเป็นของดีราคาถูกเรามีสินค้านำเข้าเองจากที่อื่นไม่มีเรานำเข้ามาเองก็เยอะเป็นของที่มีคุณค่าเป็นของที่มีประโยชน์เป็นของที่ไม่ได้กำไรเยอะ แก่แล้วอย่าหยุดนะคะแก่แล้วต้องทำงานอย่าบอกแก่แล้วพักผ่อนการพักผ่อนคือการทำงานได้ขยายสมองนะคะได้ทำให้เราไม่งงไม่หลงถ้าเรานั่งเฉยๆรอเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นพระจันทร์จะตกนะคะมีลมหายใจไปวันๆเศร้าค่ะเอาแบบเจ้เล้งดีกว่าตื่นเต้นทุกวันนะคะสวัสดีค่ะ